ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะ วันนี้เดียนสุเมธาพิชัยรัตน์รับหน้าที่นะคะ สำหรับรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา เป็นความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.นะคะ กับสถานีวิทยุจส.100นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็กิจกรรมที่ทางสำนักงานกปร.ได้นำเสนอมาตลอดนะคะ ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 แล้วนะคะ แล้วก็ในวันนี้เป็นวันพุธสัปดาห์สุดท้ายของปีพุทธศักราช 2559 นะคะ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งของทางรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาที่ได้รับพระราชานุญาต ให้อัญเชิญพระสุรเสียงของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ได้ทรงพระราชทานเรื่องเล่าเกี่ยวกับน้ำมันเมล็ดชานะคะ ซึ่งได้พระราชทานไว้เมื่อวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 นะคะ เนื่องในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานเปิดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดชาพัดพัดครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่งมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆ ก็อยากจะเรียนเชิญคุณผู้ฟังรับฟังพระสุรเสียงของพระองค์ท่านกันค่ะ
ก็ต้องขอเล่าเรื่อง ดั้งเดิมแต่ครั้งโบราณอยู่เหมือนกันว่าวันหนึ่ง ดร.นลินทร์ซึ่งเป็นอาจารย์คณะ วิทยาศาสตร์จุฬาก็มาถามว่า มี เมล็ดชาขายไหมเพราะว่าท่านอยากจะเอาเปลือกเมล็ดชามาใช้ธาตุที่มีอยู่ในเปลือกเมล็ดชามาทำยาฆ่าแมลงก็เรียนท่านว่า ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเม็ดชาเป็นยังไงท่านบอกว่าใช่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็ จึงให้ทีมงาน ไปดูซึ่ง อยู่ที่ประเทศจีนก็ทางจีนก็พาไปชมตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจว่าเราจะดูอะไรก็พาไปดูไร่ชาปกติ ก็ นั่งคิดกันว่าเห็นได้จะไม่ใช่ก็พยายามอธิบายฟังว่าเขาบอก มีก็พาไปดูที่ ชาชนิดที่เป็น ชาเม็ดที่ใช้หีบน้ำมัน ซึ่งจีนรู้จักกันมานานแล้วเขาใช้ เป็นเครื่องคือของชาวบ้านก็จะเป็นเครื่องเล็กๆที่หีบน้ำมันออกมาแล้วก็ ใช้ประโยชน์น้ำมันนั้น แต่ก็มี โรงงานขนาดใหญ่ ในที่สุดทางจีนก็อธิบายให้ฟังว่าชาเขาก็ใช้น้ำมันจากเม็ดชาใช้ประโยชน์หลายอย่าง คือเป็น ชาที่ใช้ประกอบอาหาร แล้วก็ได้แล้วมีเท่าที่ ตรวจดูคุณสมบัติ ก็เป็นคุณสมบัติที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายลักษณะคล้ายๆน้ำมัน olive ของทางตะวันตกเราก็เรียกกันว่าน้ำมัน olive แห่งตะวันออก แล้วก็ที่จะมีคุณสมบัติทาง อาหารที่ มีโภชนาการ ทำเป็นของโภชนาการที่ดีกับอีกประการที่สองก็ใช้ ในเรื่องของ เครื่องสำอางก็จะทำให้คือ ปกป้องผิวหนัง แล้วก็ใช้ได้เป็น หลายทำหลายอย่างเช่น น้ำมันซึ่งเคยโฆษณาว่าใช้ตั้งแต่หัวจดเท้าใช้ครีมสบู่ก็เป็น ประโยชน์แต่ตอนนี้ ได้ยินเจ้าหน้าที่เขาโฆษณาบอกว่ากำลังทำ น้ำมันใส่ผมโดยเฉพาะ ออกมาหรือยังออกมาแล้วก็ยังไม่ได้ลองใช้ก็เขาก็ อ้างสรรพคุณว่าอาจจะทำให้ ผมดก ดีก็ อาจจะเสี่ยงลองใช้ดูก่อนเพราะว่า ในวันพออายุมากขึ้นก็ผมก็ร่วงเข้าไป ลงมาทุกทีทุกทีเกือบหมดหัวแล้วถ้าใช้น้ำมันนี้อาจจะทำให้ ผมมากขึ้นก็ ยังไม่ได้ลองแต่ว่ามีสรรพคุณอย่างที่สามที่ทางจีน ใช้กันคือทางด้านเภสัชกรรม ซึ่งเป็นตัวประโยชน์ของ น้ำมันในเชิงยาเป็นยังไงก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าที่จำได้อย่างหนึ่งคือเป็นใช้เป็น ถ้าถามยิ่งทำในระดับนาโนยิ่งดีคือว่าเป็น ไม่ใช่ตัวยาแท้แต่เป็นส่วนที่จะนำยาเข้าสู่ร่างกายของ ผู้ป่วยได้แต่ว่า เท่าที่เขาแนะนำดูว่า ของเราถ้าเป็นชาน้ำมันชนิดที่ออกเป็นดอกสีขาวก็ทำ อาหารทำเครื่องสำอางได้ดีแต่ถ้าจะใช้ที่มีสรรพคุณ ทางยา ก็จะต้องควรจะเป็นชนิดที่ดอกสีแดงซึ่ง เราก็กำลังลองดูอยู่แต่เท่าที่ลองที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าต้องการอากาศอุณหภูมิที่เย็นกว่าสีขาวและต้องการ ความสูงมากกว่า แต่พอที่เราปลูกมาก็ได้ผล ดีแล้วก็มีผลผลิตออกมา มาก การที่คำแนะนำต่างๆที่ทางจีนตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญจีนมาดูก็บอกว่าไม่สามารถแนะนำได้ แล้วเพราะว่าสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของไทยและจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านที่แสงส่องมาที่ภูเขานั้นไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องค้นคว้าด้วยตนเองของ นักเกษตรไทยก็คิดขึ้นมาว่าควรจะทำยังไงพอได้เม็ดแล้วจะต้องทำยังไงต่อแล้วก็ เราก็ต้อง ศึกษากันแล้วก็เวลา ที่ทำนี่ก็ เดิมก็ทาง มูลนิธิก็ออกเงินให้ ทาง คือร่วมมือกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงแล้วก็ ทางมูลนิธิชัยพัฒนาก็ ให้ทุนให้ เป็นเหมือนกับจ้างเกษตรกรให้ทำต่อมาก็จะอาจจะใช้ในเกษตรกรให้ สามารถทำด้วยตนเองแล้วก็ เป็นต้นไม้ของตนเองแล้วนำมา ขายแต่ตอนนี้ก็เป็นของโครงการแล้วเขาก็ดูแลแต่ก็เรียกว่าเขาดูแลอย่างดีแล้วก็ ตอนที่แล้วก็มีการสร้างโรงงาน อยู่ความจริงก็ปลูกหลายๆที่แต่ว่าที่มีจำนวนมากที่สุดคืออำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแล้วก็เข้าไป ทาง โรงงานอยู่อำเภอแม่สายการนำ ชา ลงมาก็ไม่ได้ทำได้ง่ายเพราะว่า เส้นทางถนนทั้ง ขรุขระร้ายกาจ ไป เช่นเมื่อตอนที่ประสบอุบัติเหตุ หลังกระดูกหักก็ไม่สามารถขึ้นไปได้แต่พอมาปีต่อมาก็ถ้าถนนไม่เลวร้ายนักก็ขึ้นได้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปบอกว่า นายกอบต.บอกว่าช่วยทำทางให้หน่อยอย่าให้น้ำกระชอกนะ อบต.ก็ ต่อรองว่าน้ำที่ไม่กระชอกเนี่ยขอครึ่งแก้ว แล้วก็ไม่กระชอกตกลงก็ไม่กระชอกแล้วทางราชการก็ทำเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เราก็พยายามที่จะแก้ไขเรื่องการ กัดเซาะพังทลายของ หน้าดินโดยการ ใช้หญ้าแฝกส่วนหนึ่งหรือใช้หญ้าอื่นๆทดลองลงมาที่ปลูกที่คลุมดินแล้วก็พืชขนาดใหญ่ที่เราก็มีเส้นทางแล้วก็ เป็นที่มาของโครงการใหม่ชื่อโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ก็เจ้าหน้าที่ ชาวบ้านต่างๆก็พยายามดูแลต้นไม้ให้ อีกหน่อยก็จะเป็นไม้ผลที่เขาก็จะใช้ประโยชน์ได้ พอ เกษตรกรที่อื่น ได้ยินได้ฟังก็ขอมาดูแล้วก็ขอ ทำโครงการเช่นนี้ที่ภาคอื่นๆของประเทศ แล้วก็ส่วนน้ำมันก็เราก็ขนลงมาแล้วก็ สามารถหีบได้ บางส่วนบางตอนก็มีปัญหาที่ว่า เราผลิตขึ้นมาแล้ว มีมากเกิน กว่าผู้ที่ต้องการซื้อก็จะมีเหตุผลหลายๆอย่างเช่น กลิ่นไม่เป็นที่ ถูกใจของผู้ซื้อหรือทำก็จะพยายามที่จะใช้เทคโนโลยี สกัดกลิ่นออกก็ได้แล้วก็ยังมีการใช้กันอย่างไม่แพร่หลายแต่ในขณะที่ในประเทศจีนเขาบอกว่ามีเท่าไหร่ขายเขาได้เพราะว่า จีนนี่มีความต้องการสูงมาก ก็ตอนนี้ต่อมาแต่ของเราก็พยายามช่วยตัวเองก่อนก็โดยที่ท่านนักธุรกิจทั้งหลายก็ ในด้าน สปาและด้านอาหารก็เอามาเป็นลูกค้าซื้อแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ทางอาหารและทางสปาออกมาจำหน่ายก็ได้พอสมควรแต่บางช่วง ก็มีผู้ต้องการมาก ก็ไม่พอก็จริงๆเรื่องแบบนี้จะให้ สมดุลก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากแต่ก็ ต้องขอขอบคุณที่ทุกๆท่านช่วยกันเป็นอย่างดีทั้งในด้านการประชาสัมพันธ์ทางด้านเทคโนโลยีก็มีหลายท่านที่มาช่วยทำทางด้านเทคโนโลยีให้ เป็นเรื่องนาโนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ วิจัยขึ้นมา ใหม่ๆได้ ก็คิดว่า จะ การจัดงานนี้ก็ทำไปเพื่อให้ มีคนรู้จักมากขึ้นเพราะว่าการที่ได้ ทำเรื่อง ชาน้ำมันนี้ปรากฏว่าไม่ได้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจ แต่อย่างเดียวแต่เป็นการพัฒนาชุมชนด้วยเพราะชาวบ้านนั้นก็ สนใจแล้วก็อยู่ติดที่แล้วก็ มีรายได้พอสมควร ไม่อดอยากแล้วก็ดูแลรักษาพื้นแผ่นดินไทยเอาไว้อย่างดี ซึ่ง มี เรื่องที่จะเห็นได้เป็นในรูปธรรมคือแต่ก่อนนี้ถึงแม้จะมี หน่วยไฟป่าหรืออะไรต่างๆก็ มีคนดูแลแต่ไฟก็ไหม้ไม่เว้นแต่ละวันแต่ตั้งแต่ทำมีโครงการนี้แล้วก็ ชาวบ้านสนใจดูแลของตัวเอง เอาใจใส่ควบคุมกันเองแล้วปรากฏว่ามีไฟไหม้น้อยมากหรือเกือบที่หลังๆเกือบไม่มีเลยและทุกคนนี้ก็สามัคคีกันดีช่วยเหลือแล้วก็เป็นมิตรไมตรีกับเราที่ดีร่วมกันรักษาผืนแผ่นดินรักษาประเทศชาติ เอาไว้ ก็นับว่าได้ประโยชน์ทั้งรวมทั้งฝ่ายเกษตรฝ่ายทหารตำรวจก็มา เจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆก็มาร่วมกันหมดนับว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้ สังคม อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ก็ ว่า จะ มีข้อ ปัญหาอะไรทุกๆคนหวังว่าจะมาช่วยกันเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาให้ ลุล่วง ไปได้ด้วยดีก็ขอขอบคุณทุกท่าน
ค่ะก็เป็นพระสุรเสียงของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะที่ได้พระราชทานเรื่องเล่าน้ำมันเมล็ดชานะคะซึ่ง เน้นว่าที่สำคัญที่สุดที่พระองค์ท่านได้ พูดถึงก็คือเรื่องของการที่ทำให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนอันนี้คือหัวใจหลักของการทำโครงการน้ำมันเมล็ดชานะคะแล้วก็มีจำหน่ายแล้วนะคะซึ่งน้ำมันเมล็ดชาเนี่ยสามารถที่จะนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเกือบจะเรียกว่าได้ทุกอย่างนะคะจะนำไปทอดไปผัดไป เจียวหรืออะไรทุกอย่างนะคะซึ่งในวันนั้นเนี่ยค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรง พระราชทานเมนู2เมนูด้วยกันนะคะในวันนั้นแล้วก็ได้ส่งสาธิตการปรุงเมนู2เมนูนั่นก็คือไข่พระอาทิตย์แล้วก็ไก่หน้ากระทะด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับฟังพระสุรเสียงในการสาธิตการปรุงอาหารทั้ง2เมนูกันค่ะ
หนึ่งไข่พระอาทิตย์ไข่พระอาทิตย์ก็คือเหมือนไข่เจียวเราดีๆนี่เองนะแต่ว่าใส่ ข้าวสุก ข้าวสุกถ้าจะให้ดีต้องเป็นข้าวสุกชนิดที่ว่าไม่ใช่ข้าวเละๆเป็นข้าว ค่อนข้าง เนื้อแข็งแล้วก็ใส่แล้วก็ กวนความจริงตีมากเกินไปนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะฟูแต่ว่า ใส่จริงๆแล้วถ้าไข่ใส่ไข่ก็ต้อง ใส่ไข่ไม่ต้องตีมากแล้วก็ ใส่ ข้าวต้องไม่ใช่ข้าวแฉะอย่างนี้เป็นข้าวที่ค่อนข้างจะแข็งจะดีเพราะว่ารูปร่างข้าวที่เป็นยาวๆนี่คือตำรานี้เป็นตำราที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสอนตั้งแต่เล็กๆ10ที่บ้านทำเป็นทุกคนทั้งครอบครัว ก็แต่ใส่แล้วก็ สมาคมผู้ขายไข่ไก่เขาก็เคยขอตำรานี้ไป ส่งเสริม การขายไข่ไก่ของเขา ก็มี ใส่แล้วก็ปรุงรสตามชอบใจใส่น้ำปลาอย่างเงี้ยก็เสร็จแล้วก็ทอดเหมือนเราทอดไข่เจียวธรรมดา
ตอนนี้ทรงแสดงการใช้น้ำมันชา ในการปรุงอาหาร
เพราะน้ำมันบางอย่างเนี่ย ถ้าโดนของร้อนมากแล้วไม่ดี แต่น้ำมันชานี่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ถึงไหนถึงกัน
น้ำมันชานี่มีคุณลักษณะพิเศษคือทนความร้อนได้ ถึง 250 ในขณะที่ olive oil น้ำมันมะกอกทนได้แค่ 200 นะครับ แล้วจะไหม้ เพราะฉะนั้นน้ำมันชาสิ่งดีอย่างคือใช้เป็นปรุงอาหารได้ สำหรับไข่นี่ก็มาจากโครงการของ มูลนิธิชัยพัฒนาด้วย มาจากด่านซ้ายที่ จังหวัดเลย แล้วก็ที่ศรีจุฬา นครนายก
ตำราที่สองไก่นาบกระทะ คือว่า เป็นตำราที่รับประทานตอนเล็กๆไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวแต่ คนอื่นเขาทำให้ใช้อกไก่แล้วก็อันนี้เอาไป เขาเรียกว่าหมัก คือ แช่มีน้ำมันชามี ซีอิ๊วมี หลายอย่างแล้ว ใส่บรั่นดีด้วย แล้วก็เรียกกระเทียมพริกไทยรากผักชี มาแล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่ง เสร็จแล้วก็ นำมา เรียกมาทำคือที่เรียกว่านาบกระทะคือมันไม่จะว่าเรียกว่าไก่ทอดไม่ใช่แกเราเอามานาบกระทะ ทั้งสองข้าง
ค่ะ อร่อยมากนะคะเดียนเองวันนั้นก็มีโอกาสถือว่าเป็นความดีใจมากๆนะคะที่มีโอกาสได้ ลองชิมนะคะไข่พระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ชิมเพราะว่าเป็นเมนูแรกแล้วก็ได้มีการตัดแจกให้กับคนที่ไปร่วมงานครบถ้วนหมดพอเมนูไก่นาบกระทะเนี่ย โชคดีมากที่มีโอกาสได้ลองชิมนะคะ1ชิ้น อร่อยมากค่ะเพราะว่าเนื้อไก่เนี่ยคือเนื่องจากว่าเป็นเนื้อของอกไก่นะคะแล้วก็มีการหมักไว้ทั้งคืนเพราะฉะนั้นจะอร่อยแล้วก็นุ่มแล้วรสชาติทั้งหมดเนี่ยคือจะอยู่ในเนื้อไก่นะคะเรียกว่ากลมกล่อมมากๆแล้วก็อร่อยหอมทั้งซอสแล้วก็ในส่วนของกระเทียมด้วยนะคะถือว่าหลายๆคนฟังแล้วเอาไปทดลองปรุงได้นะคะโดยเฉพาะใช้น้ำมันเมล็ดชาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเปรียบเสมือนเป็นน้ำมันมะกอกแห่งโลกตะวันออกเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆอย่างที่บอกว่าคือน้ำมันเมล็ดชาเนี่ยเขาจะไม่มีกรดไขมันที่อิ่มตัวนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูดซึมวิตามินต่างๆเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยังมีวิตามินที่ช่วยบำรุงสมองแล้วก็ในส่วนของชะลอความแก่ด้วยนะคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้ ไปหาซื้อมา ปรุงอาหารแล้วก็รับประทานนะคะสามารถที่จะมาปรุงเป็นน้ำสลัดนะคะแล้วก็ทานได้เลยเหมือนอย่างใช้น้ำมันมะกอกอย่างไงอย่างนั้นเลยนะคะแล้วสรรพคุณเนี่ย ดีเทียบเท่ากับน้ำมันมะกอกเลยและที่สำคัญที่สุดอย่างที่หลายๆท่านได้รับฟังพระสุรเสียงของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วเนี่ยนะคะก็คือจุดหลักแล้วก็หัวใจของโครงการนี้ก็คือเพื่อทำให้ป่าต้นน้ำของเราอุดมสมบูรณ์ผืนป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วก็คนหรือว่าราษฎรเนี่ยสามารถอยู่ กับป่าได้ใช้ประโยชน์กับป่าได้อย่างร่วมกันนะคะคนอยู่กับ ป่าได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะนั่นตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักจริงๆนะคะก็อยากเชิญชวนท่านที่สนใจหาซื้อน้ำมันเมล็ดชาได้นะคะที่ร้านพัดพัดทุกสาขาเลยแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตห้างโมเดิร์นเทรดทั้งหลายแหล่นะคะอย่างเดอะมอลล์อย่างของทางเซ็นทรัลนะคะก็มีจำหน่ายนะคะคือไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ที่เอาไปปรุงอาหารรับประทานเท่านั้นนะคะยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางที่สกัดมาจากน้ำมันเมล็ดชาเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากๆนะคะเรนเองก็ได้ทดลองใช้แล้วปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ได้ผลจริงๆนะคะก็อยากเชิญชวนให้ช่วยกัน สำหรับน้ำมันเมล็ดชานะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะทางรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะในช่วงท้ายแล้วก็ปลายปีแบบนี้ยังย้ำคุณผู้ฟังนะคะว่าทางสำนักงานกปร.กับรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชายังมีของรางวัลเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะนั่นก็คือกระเป๋า เป็นกระเป๋าของ โครงการล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์นะคะซึ่งมีแจกให้ทั้งหมด20ใบด้วยกันนะคะก็เชิญชวนท่านที่สนใจอยากจะได้กระเป๋าล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์เนี่ยค่ะเขียนไปรษณียบัตรนะคะก็ส่งไปที่ทางสำนักงานกปร.เลขที่2012ซอยอรุณอมรินทร์36ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพ10700นะคะอย่าลืมวงเล็บด้วยว่าขอรับกระเป๋าล้นเกล้าชาวไทยสถิตในดวงใจนิรันดร์นะคะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของตัวคุณเองให้ชัดเจนด้วยนะคะเพราะว่าทางสำนักงานกปร.จะได้จัดส่งให้ถึงบ้านเราเปิดรับไปรษณียบัตรไปจนถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะคะถ้าเลยไปแล้วก็ถือว่าหมดสิทธิ์นะคะแล้วก็มีแจกให้จำนวน20ใบเท่านั้นค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้ใหม่ ในวัน พุธหน้าซึ่งตรงกับวันพุธที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2560 นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีในปีใหม่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ 11:15 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุจส.100สนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ